แมลงบั่วนะคะ ปัญหาของพี่ๆชาวนาเลย ข้าวเป็นหลอดหอมนะคะ ลูกค้าวันนี้รวมสารป้องกันและกำจัดแมลงบั่วมาให้ค่ะ ฟังจบแล้วเลือกใช้ได้เลยค่ะ กลุ่มแรกกันเลยลูกค้าเป็นกลุ่ม สี่ เอ มีสารอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะ ลูกค้าอะซีทามีพริดใช้ได้ค่ะ ต่อไปค่ะอิมิดาโคพริดลูกค้าขวดนี้บอกว่าเป็นสูตรเข้มข้นสูตรแรงค่ะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย เข้มข้นสุดแล้วค่ะลูกค้าออกฤทธิ์ได้โคตรไวเลยค่ะ ก็ใช้ได้นะไทอะโคพริดลูกค้าก็ใช้ได้ค่ะจิ้วแต่แจ๋วเลยขวดนี้นะคะนะ สุดท้ายค่ะลูกค้าไทมีท็อกแซมเนี่ยก็ใช้งานได้ค่ะ ที่กล่าวมาทั้งสี่สารลูกค้าคือกลุ่ม สี่ เอ ค่ะ ออกฤทธิ์แบบดูดซึมค่ะ ได้ทุกเพลี้ยเลย แมลงหวี่ขาวได้แมลงบั่วก็ใช้ได้ค่ะ ต่อไปลูกค้าไปดูยาสองกลุ่มบวกสองตัวบวกกันบ้างค่ะ ตัวแรกก่อนเลยอ่ะแอคอาร์ตจากหวีทองนะคะลูกค้าขาเป็นสารสองกลุ่มบวกเหมือนกันค่ะไทมีท็อกแซมบวกกับแลมนาไซโฮทรินค่ะ เป็นกลุ่ม สาม เอ บวก สี่ เอ ลูกค้าก็ใช้ได้เลยค่ะ ออกฤทธิ์ทั้งน็อกและดูดซึมค่ะร่วงไวตายไวและคุมนานเลยค่ะ ทั้งหนอนเพลี้ยแมลงบินก็ใช้ได้เลยค่ะ และขวดสุดท้ายลูกค้า ขวดนี้บอกเลยว่าขายดีสุดๆเลยค่ะขวดนี้เหมือนคลอไพไซโพลูกค้าเป็นสารสองตัวบวกเหมือนกันค่ะโปรฟีนอฟอสบวกกับไซเพอร์เมทรินลูกค้า เป็นกลุ่ม หนึ่ง บี บวก สาม เอ ค่ะ ก็ใช้งานได้เลยค่ะ ครอบจักรวาลทุกแมลงค่ะ ทั้งน็อกดูดซึมแล้วก็คุมไข่ลูกค้าร่วงไวตายไวแล้วก็คุมนานค่ะ ก็ใช้ได้เลยค่ะ ทุกตัวนะคะ ลูกค้าในร้านเนี่ยคัดเฉพาะยาเย็นค่ะ ฉีดผ่าดอกได้นะคะนะ ทุกพืชทุกช่วงลูกค้าใช้งานได้ทั้งหมดเลยค่ะ ที่สำคัญเลยลูกค้าแมลงบั่วเนี่ยอาจจะอยู่ตามพวกหญ้าค่ะลูกค้านะ พวกแบบว่าข้างๆทุ่งนาถ้ามีหญ้าอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้ากำจัดให้หมดเลยค่ะวัชพืชนะคะ ลูกค้าขานี่แหละค่ะ คือบ้านของบัวเลยลูกค้ากำจัดบ้านมันให้เรียบเนี่ยหายเรียบเลยค่ะ ลูกค้านะสูตรนี้ใช้งานได้ผลแน่นอนค่ะ